สวัสดีครับ วันนี้ป้องพาชิล จะพามาชมแน่นอนมอเตอร์โชว์ครับ ผมอยู่ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 43 ปี 2022 ณ ลาน Challenger Impact เมืองทองธานีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน วันนี้จัดมาตั้งแต่วันที่ 23 มีนาวันนี้เป็นวันสุดท้ายคือวันที่ 3 เมษายนแล้วนะครับ เดี๋ยวได้ข่าวว่าปีนี้เนี่ยรถ EV รถไฟฟ้ากำลังบูมกำลังมาแรงเลยเดี๋ยวผมจะไปเจาะรถไฟฟ้าที่บูธรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ MG และแน่นอนกับ แบรนด์ใหม่ Neta นะครับ ซึ่งก็นำเข้าและจะผลิตโดยปตท.ซึ่งเป็นบริษัทเก่าที่ผมทำงานอยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ เราตามกันไปเลยนะครับ มอเตอร์โชว์ครั้งที่ 43 มาอยู่ในหอเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเจาะ เฉพาะรถ EV กันโดยเฉพาะเลยนะครับ ตามไปดูนะครับ ก็ค่อยๆเดินมาแต่ละบูธนะครับ ผ่านเบนซ์ผ่าน Audi Peugeot อยู่ข้างหลังนะครับตรงนี้ทางนี้เป็น Audi นะโอ้ คนไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วแต่ได้ข่าวว่าจะไปแน่นหนาอยู่ตรงบูธที่ผมจะไปนั่นคือ MG เพราะอยากจะไปดูรถไฟฟ้า MG นะครับ ได้ข่าวว่าบูมมากยอดจองทะลุ 3,000 กว่าคันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมาถึงแล้ว นี่คือ ถึง MG แล้วอยู่ข้างหลังนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับก็ตามไปดู MG กัน นี่มาถึงแล้วนะครับ นี่คือบูธของ MG ซึ่ง ครับก็มาถึงแล้วครับ คันแรกนะครับที่อยากจะดู นั่นก็คือ ZSEV เป็น โฉมเดียวกับ ZS หน้าตาใหม่นะครับ อันนี้คือ Home Charger ซึ่งจะแถมให้ด้วยหน้าตา Home Charger เป็นแบบนี้นะครับ แถมให้ด้วย นี่คือ อีกคันหนึ่งซึ่งราคา รุ่นเริ่มต้นประมาณ 800,000 กว่าบาทนะครับรุ่นท็อปก็ล้านไม่เกิน1,100,000ล้านนิดๆเองนะครับ ซึ่งก็น่าสนใจมากๆวิ่งได้เห็นเคลมว่าประมาณ 380 มานี่ครับดูสภาพ ภายในห้องเครื่องซึ่งมีแบต ลิเธียมไอออน รุ่นใหม่ มาดูข้างหน้ากันอีกทีหนึ่ง นี่คือ ZSEV ไม่มีกระจังหน้าตันนะครับโฉบเฉี่ยวสวยงาม ล้อแม็กก็ จะเป็นแบบที่ไม่มีรูขันน็อตด้วยนะครับ เป็น two-tone ของสวยงามมาก เดี๋ยวตามไปดูหน่อย ตามไปดูด้านข้าง ข้างในเป็นสีดำดูหรูหราสวยงามขึ้น เยอะเลยนะครับ จอ infotainment ใหญ่ยักษ์น่าจะ10 กว่านิ้ว นะครับ นะครับ ด้านหลังดูเบาะหลัง เบาะหลังพับได้60 40ถ้าเป็นสีดำแล้วข้างในดูหรูหราขึ้นนะครับนี่คือ ท้ายเก็บของสัมภาระได้ใหญ่เลยนะครับ เรามาดูท้ายกันหน่อยนะครับ นี่คือปิดฝาท้ายแล้ว ก็เหมือน ZS รุ่นใหม่รุ่นปัจจุบันแต่ว่าเป็น EV ซึ่งน่าสนใจเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอยากจะมาชมอยู่พอดีเดี๋ยวเราไปตามดูอีกคันหนึ่งที่ผมสนใจมากๆคือ EP อ้าวแล้วก็มาถึงอีกคันหนึ่งนะครับที่ตั้งใจจะมาดูมากๆนั่นคือเจ้า MG EP เป็นรถไฟฟ้าอีกคันหนึ่งที่ สนใจ น่าสนใจนะครับราคาที่ลดราคามาจาก การลดภาษีสรรพสามิตของรัฐบาล ลดลงมา เหลือราคาแค่ประมาณ 770,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับและอยู่ตรงนี้แล้วนี่คือ MG EP รถไฟฟ้าที่กำลังถูก กล่าวถึงแล้วจองกันเยอะมากนะครับผมเองก็สนใจ สวยงามสวยงาม ก็วิ่งได้ชาร์จครั้งหนึ่งก็วิ่งได้380นั่นคือที่เคลมไว้นะครับก็บวกลบ น่าจะใช้ได้เลยสวยงามนะครับและเป็น station wagon ด้วย ดูท้าย ท้ายเปิดไม่ได้ท้ายมันจะต้องใช้ ท้ายสวยงาม ดูด้านข้าง station wagon ซึ่งเป็นรถแบบ คุณพ่อบ้านโทษนะครับ คุณพ่อบ้านดี ดูด้านใน คือคอนโซลข้างใน ก็ ดูหรูหราใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ คุณภาพของวัสดุก็ โอเคในระดับของ MG ซึ่งผมว่าคุ้มราคา เดี๋ยวมาดูหน่อย เรามาดูด้านหน้าห้องเครื่อง เขามีแผ่นกันห้องเครื่องไว้อย่างมิดชิด ทำให้รักษาความสะอาด เราดูด้านหน้าชัดๆอีกทีหนึ่ง ด้านหน้าก็ อาจจะสไตล์อาจจะโบราณอยู่นิดนึงแต่จริงก็มีความดูบึกบึนนะครับสำหรับการใช้งานผมว่าโอเคมากๆสวยงามไฟ มี daytime running light แต่ว่าไฟหน้ายังเป็นโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนอยู่ ก็สวยงามนะครับ ใช้ได้อยู่ ตอนนี้เราก็ออกจาก บูธของ MG นะครับผ่าน Toyota อยู่ข้างหลัง Toyota คนเยอะแต่ว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปดูเจ้า รถไฟฟ้าของ Great Wall Motor นั่นคือ Good Cat นั่นเอง Ora Good Cat นะครับซึ่งน่ารักเป็นที่นิยมมากเดี๋ยวเปรียบเทียบกับของ MG ZS EV กับแต่มาถึงแล้วกับ MG พี่หน่อยนี่นะครับ Ora Good Cat อยู่นี่เองนะครับ เจ้า Good Cat ของเราอยู่ข้างหลังเดี๋ยวจะไปชมหน่อยนะครับความน่ารักของมัน Good Cat ราคาก็จะแพงกว่าของรถไฟฟ้าของ MG นิดนึงแต่ว่าดีไซน์ต่างๆน่าจะโดนใจมากเดี๋ยวเราจะไปตามชมหน่อยนะครับ ไปดูนะครับ โอ้โทษครับโทษครับโทษครับ เจอ Good Cat ตัวท็อปนี่คือตัวท็อปนะครับ เป็น Ultra 500ของข้างในเป็นสีครีมสวยเลย นี่สวย two-tone น้ำตาลครีม นี่วิ่งได้500ประมาณ500กิโลบวกลบต่อชาร์จ1ครั้ง แบตเตอรี่ใหญ่นะครับ ข้างในสวยงาม มาดูข้างในหน่อยโอ้เป็นสี two-tone สีครีมน้ำตาลแล้ว สวยมาก สวยนะครับ โทษครับ สีเก๋ไก๋มากเขาบอกว่าถ้าสีนี้รอ10 เดือน สวยงามสวยงาม ชมเครื่องกับแบต ตัวท็อปด้วยราคานี้ 1,038,500 บาท มีซันรูฟ Good Cat นี่ โดยรวมคุณภาพดู ดีกว่าทาง MG นะครับ สวยงามใช้ได้ เดี๋ยวดูท้ายอีกทีหนึ่ง สีนี้สวยนะ พาสเทลแบบสีเนื้อน้ำตาลสวยครับ อ้าวเราเดินมาเรื่อยๆนะครับมาถึงรถไฟฟ้าอีกคันหนึ่งที่ฮอตมากและต้องมาตามถ่ายให้ได้นั่นคือของเนต้านะครับเนต้าซึ่งเป็นรถจีนซึ่งปตท.ก็บริษัทที่ผมเคยทำงานอยู่ในแหละนะครับก็จะร่วมมือกับจีนแล้วก็จะผลิตนะครับในไทยเร็วๆนี้แล้วก็จะส่งมอบรถได้อยู่ข้างหลังเราแล้วแต่หน้านี่คือเนต้าที่เห็นว่าราคาก่อนลด หักภาษีสรรพสามิตจะไม่เกิน 700,000 ด้วยนะถ้าหักภาษีสรรพสามิตไปจะเหลือ 500,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับอยู่ข้างหลังผมนี่แล้ว ขอดูท้ายก่อนนะครับนี่คือท้ายของ Neta V ฮอตมาก อ้าวก็น่ารักใช้ได้อยู่นะ ไม่เลวร้ายครับสวย เก๋ไก๋ดีนะ LED ด้วย ดูป้อมๆดีน่ารักเดียวตามดูด้านข้าง ไฟก็สวยงามอยู่นะครับ ขอตามไปดูด้านนี้หน่อยนะครับ ตามดูด้านนี้หน่อยนะครับ ดูข้างในก็ดูแบบ ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะมีจอ control จอ infotainment ตรงกลางใหญ่ๆก็ดูเก๋ไก๋ ในสีดำเบาะก็ดูโอเคนะครับ พวงมาลัยน่ารักพวงมาลัยเท่อะเก๋ แล้วเราใช้แผง control อันใหญ่ยักษ์อันเดียวเลย เก๋เก๋ ขอดู ด้านนี้หน่อยนะครับ ปึ๊บ ดูข้างหลังหน่อยหลังก็ดูกว้างใช้ได้เหมือนกันเลยนะฮะโอเคปะ เฮ้ยแต่มัน ได้เลยนะถ้าบอกด้วยราคานี้นะครับ อ๋อน่าสนใจ น่าสนใจ ถ้าบอกด้วยราคานี้นะครับ ผมว่ามียอดจองพอสมควร ที่ชาร์จไฟอยู่ตรงนี้นี่เอง นะครับ อยู่หน้าตาข้างหน้ากันหน่อยเนต้าวี รุ่นฮอต หน้าตาก็น่ารักอยู่ใช้ได้เนี่ยอาจจะดูไม่เฉี่ยวเท่า Good Cat อันนี้เป็นบูธของ อรุณพลัสซึ่งเป็นบริษัทลูกของ กลุ่มปตท.นะครับ ก็เอารถไฟฟ้าในอนาคตซึ่ง เอามาโชว์ในอนาคตก็ปตท.จับมือกับบริษัทจีน Foxconn ก็คงผลิตรถไฟฟ้าสวยๆนี่โหสวยมาก ออกมาให้คนไทยได้ใช้กันแน่นอน โอ้สวยสวยสวยต้องรอติดตามนะครับ อนาคตของรถไฟฟ้าในเมืองไทยนี่รุ่งโรจน์แน่นอนถ้าจับกับจีนนะครับสวยงามสุดๆโอ้โห สุดยอดครับดูไฟท้าย นี่โมเดล C ที่มันเยี่ยมมากๆสวยจริงๆเราก็ต้องอดใจรอกันนะครับนี่คือ สิ่งซึ่งจะเกิดขึ้นในเมืองไทยเมื่อปตท.จับมือกับจีนจะผลิตรถไฟฟ้า สุดยอดแบบนี้เท่ๆมากๆแล้วก็ดูล้ำมากๆแบบนี้ให้คนไทยได้ใช้กันนะครับได้ขับกัน โอเคครับก็ได้มาชม บาง ต้องเรียกว่า Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 13 นะครับที่ลาน Challenger ในวันที่ 3 เมษายน 2565 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของ Motor Show นี้แล้วนะครับ ตั้งความตั้งใจคือได้มาชมรถไฟฟ้า EV ซึ่งกำลังฮอตมากนะครับก็ได้ชมไปเรียบร้อยแล้วนะครับในแต่ละบูธก็เดี๋ยวเราคงอำลามอเตอร์โชว์ไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เอาติดตามรออนาคตเทรนด์ใหม่ของรถ EV รถไฟฟ้าในเมืองไทยที่เกิดขึ้นในปีหน้ารับรองว่าคงมีอะไรดีๆรถดีๆขึ้นแบตใช้ได้ใหญ่ขึ้นวิ่งได้นานขึ้นต่อการชาร์จนะครับแล้วก็ แน่นอนว่าการดีไซน์ต้องล้ำมากขึ้นแน่นอนจากการจับมือกับจีนนะครับทำให้คนไทยได้ใช้รถไฟฟ้าดีๆราคาถูกนะครับติดตามกันต่อไปครับผมก็เป็นคนหนึ่งซึ่งปีหน้ารอติดตามและคิดว่าอยากจะเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าดีๆในปีหน้าเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ bye bye เท่านี้นะครับกับป้องพาชิลมาชมมอเตอร์โชว์บางกอก International Motor Show ครั้งที่ 13 bye bye ครับ